That the heart does go on. Once more, you open the door, and you're here in my heart, and my heart will go on and on. Love's can trust us one time, and let's go we lifetime, and the world less tears we go. Love was when I lost you, one just time I hold you in my life will silence go on. Near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on. Once more, you open the door, and you're here in my heart, and my heart will go on and on.
ป่วยเป็นโรคกระเพาะกับโรคหัวใจ
เป็นโรคกระเพาะ นี่มารักษาตลอดเลยไหม ที่นี่
ก็ส่วนมากมาที่นี่ครับ
ครับ
หมอที่นี่จะ เก่งเรื่องโรคหัวใจ
อืม แล้วที่เนี่ยเขามีการร้องเพลงกล่อมผู้ป่วยที่มารักษาที่นี่นี่คิดยังไงกับการ ที่เขามาร้องเพลงแบบนี้
ก็ดีครับดี
ดียังไงครับ
ดีสบายใจฟังแล้วสบายใจ ไม่เครียด
ครับผม ครับ
เพราะว่าปกตินี่แทบทุกโรงพยาบาลนะจะมีร้องแบบนี้
อืม
ผมไปจุฬาก็ร้องแบบนี้
อืม
เคยไปผ่านไปเฉย
ครับ
นะ ที่นี่รู้สึกจะทำเวทีได้ดีกว่า
ดีกว่า
ครับ
แต่ก่อนที่อื่นก็มีเหมือนกัน
ครับ
แต่ที่นี่คือชอบที่นี่มากกว่า มีร้องเพลงมีอะไรสบายใจดี
ครับ
รักษาอะไรครับ
รักษาโรคกระดูกกับเบาหวานค่ะ
ครับผมมาที่นี่เป็นประจำไหมที่โรงพยาบาลตำรวจ
ประจำ
แล้ววันนี้เขามีโครงการที่บอกว่าเอาเพลงมากล่อมผู้ป่วยเป็นยังไงบ้างครับเมื่อฟังแล้ว
ฟังแล้วมีความสุขค่ะคลายเครียดได้
คลายเครียดดีนะครับคิดว่าดีไหมการทำแบบนี้
ดีค่ะ มันเพลิดเพลิน
ครับผม
ค่ะ แล้วไม่วิตกกังวลอะไร
เป็นมะเร็ง
แล้วที่เนี่ยเขามีโครงการจัดเอาเพลงมากล่อมผู้ป่วยเป็นยังไงบ้างคิดว่ายังไงบ้างอ่ะ
ก็ดีนะฮะ
ครับ
ครับดี ก็เป็นโครงการที่ดี
ครับเคยเห็นที่ไหนบ้างไหม
เยอะเลยครับที่โรงพยาบาลก็เยอะ
เยอะเลย เยอะเลยนะครับคิดว่ามาช่วยคลายเครียดอะไรบ้างได้ไหมเวลาเรามารักษาที่นี่แล้วมามีเพลงมาฟัง
อ๋ออันนี้มันคลายเครียดนะฮะเวลาคนมานั่งเราก็ดูเวลานั่งแล้วก็
ครับ
คล้ายๆจะได้ไม่ต้องไปคิดเรื่องนั้นมามาฟังเพลงแล้วก็สบายใจ
ครับและที่เขามีเพลงมากล่อมให้กับผู้ป่วยที่มารักษาที่นี่เราฟังแล้วเป็นยังไงบ้างอ่ะ
ดีค่ะ รู้สึกดีค่ะ
ดียังไงครับ
ก็ คลายเครียดดีค่ะ ก็เห็นคนแก่ลุกเต้นก็สนุกสนานดีค่ะเพลิดเพลินดีค่ะ
ครับผมเป็นการฆ่าเวลาไปด้วยเนาะเวลารอ
ฆ่าเวลาไปด้วยค่ะ
ครับ
ทำให้ไม่เบื่อเวลาคอยหมอนานๆนะคะ
ก็สบายใจ
สบายใจดีปกติเคยไปรักษาที่ไหนบ้างไหมครับ
ไม่มี
ไม่เคยมาที่นี่ที่เดียวเลย เออแล้วมาเจอที่นี่คือรู้สึกแปลกไม่มีเพลงเปิดให้ฟัง
ไม่ไม่มีเพลงไม่เป็นไร
อืมไม่เบื่อดี ครับอยากให้มีแบบแบบนี้ตลอดไหมอ่ะ
แล้วแต่เขาจัด
ตั้งแต่เขาจัดที่ยายมารักษาอะไรครับ
เป็นเบาหวานเป็นหัวใจ
ไม่เป็นไร
ดีจ้า ไปตึกนู้นต่อ ไปรับรับแกรับ ดีมากหอมจันทรามาก ชื่อร้านชื่อร้านเอง ชื่ออะไรจ๊ะ ตามตาม
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรากลับมาพบกับผู้ป่วยอีกรายหนึ่งครับซึ่ง ท่านได้เดินทางมาที่โรงพยาบาลตำรวจแห่งนี้ครับเป็นประจำทุกวันครับ คุณอภิวัฒน์เสรีชัยทวีพงศ์สวัสดีครับ เห็นเมื่อกี้ขึ้นเวทีร้องเพลงของพี่เบิร์ดทำไมถึงเลือกเพลงพี่เบิร์ดครับ
ก็ ชอบ
ครับ
แต่ก่อนร้องเพลงของแจกับต้อม
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็มาร้อง
เบิร์ดแล้วครับอ๋อครับเห็นว่ามาที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลตำรวจนี้ทุกวันเลย
แต่ก่อนนู้นมาบ่อย
ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้โรคนี้หายแล้วก็เลยมา
ครับ ไม่
เลยมาที
ครับไม่ทราบว่ามาที่โรงพยาบาลตำรวจมารักษาหาโรคอะไรครับก่อนหน้านี้
ก็รู้มามาวัดความดันอะไรเงี้ย
ครับมาวัดความดันนะครับ
ความดัน
มาตรวจร่างกายครับแล้วเป็นยังไงบ้างครับผลการตรวจ
ก็แต่ก่อนสูงมาก
ครับ
แต่ก่อนร้อยแปดสิบเดี๋ยวนี้เหลือร้อยยี่สิบ
ครับ ก็คือหลังจากนั้นแล้วทางแพทย์ทางโรงพยาบาลนี้ให้ยามาทาน
ก็คือว่า
อาการดีขึ้นไหมครับ
แต่ก่อนเป็นห้าโรค
ครับ
เบาหวานความดันไขมันหัวใจโรคเกาต์
ครับ
ตอนนี้
หายหมดเลยบำบัดยังไงฮะ
ก็คือว่าเบาหวานเนี่ยนะ ก็คือว่าผมเป็นมาสิบปี
ครับ
จนเมียไม่อยู่
ครับ
เมียไม่อยู่ก็คือว่าเป็นมาสิบปีเมียไม่อยู่นี่ก็คือว่า หมอว่าไม่มีทางรักษา
ครับ
ไม่มีทางหาย
ครับ
พอผมหายนี่ก็ เขาถ่ายรูปโชว์เลย
ครับตกใจกันแถวเลย
ก็คือว่าผมปฏิบัติตัวด้วยแล้วก็อาศัยศึกษาว่า
ครับ ครับ
อาหารอาหารทางด้านไหน
ครับ
กินแล้วเข้าไปเพิ่ม
ต้องจับร่างกาย
ทำให้แข็งแรงขึ้น
ครับ
ซึ่ง ผมศึกษามาว่าคือเบาหวานเนี่ยเป็นเพราะตับอ่อนไม่แข็งแรง
ครับ ครับ
เราก็ต้องเลือกกินชนิดที่ว่าจะเสริมสร้างตับอ่อน
ให้แข็งแรงขึ้น
ครับแล้วก็ธัญพืชช่วย
ครับแล้วก็
แล้วปฏิบัติตัวเอง
ครับ นอกจากนี้แล้วนอกจากอาหารแล้วเรื่องเพลงยังมีส่วนเกี่ยวข้องในการ
ใช่
พัฒนาร่างกายยังไงบ้างครับ
ทำให้หายเครียด
ครับ
ทำให้เราสดชื่น
จากเดิมนี่เครียดมากเลยหลังจากที่มีอาการป่วยใหม่ๆ
ก็ใช่นะเพราะเพราะว่าตอนที่ว่าเป็นเบาหวานเนี่ยก็อยู่คนเดียว
ครับ ครับ
ก็ มีอะไรก็ไม่ไม่อยู่ละ
ครับ
ไม่อยู่แล้วเราก็มีเวลาที่จะมาปฏิบัติตัวเอง
ครับ
ก็คือการกินที่สำคัญ
ครับ
ถ้าบุหรี่นี่ก็สำคัญบุหรี่แต่ก่อนผมสูบบุหรี่
ถ้าเลิกได้ควรเลิก
เลิกไปเลย
ครับ
คือว่าแต่ก่อนผมสูบบุหรี่ หนึ่งห่อต่อวัน
ต่อวันโอ้ครับ
แต่ว่า พอ พยายามจะค่อยๆลดว่าเหลือวันละสามสี่ตัวอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าตอนนี้ว่าคิดว่าเป็นไปไม่ได้
ครับครับ ครับ
มันก็ยิ่งสูบเข้าไป
ครับ
ก็เลยตัดสินใจตัดไปเลย
ครับเลย
ตัดทิ้งไปเลย
ครับอยากจะฝาก ประชาชนทางบ้านยังไงบ้างครับเกี่ยวกับการรักษาหรือดูแลตัวเอง ครับ
ถ้าเกิดเรื่องนี้ก็คือว่าการปฏิบัติตัว
ครับ
การ ทานอาหารนี่สำคัญที่สุด
ครับ ครับ
คือว่าเรากินนี่ก็กินสิ่งที่มีประโยชน์ศึกษาคือผักผลไม้
ครับ ครับ
ซึ่งเนื้อสัตว์นี่เป็นเอ่อผักผลไม้เป็นด่างแล้วทำให้ ดีกับร่างกาย
ครับ
และทุกอย่างที่ว่ากินแล้วเราศึกษาว่าอย่างไรเป็นประโยชน์
ครับ
ก็คือว่าเออ ข้าวนี่ผมแต่ก่อนทานเยอะ
ครับ
อ้วน
คาร์โบไฮเดรตก็คือตัดทิ้งไปเลย
แล้วหน้าหน้าเรา
ครับ
หน้าเราคือโรคมันเยอะ
ครับ
พอตอนนี้ว่าเอ่อข้าวนี่กินแต่กินให้มันพอสมควร
ครับ
กินอยู่เพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกิน
ครับ ครับพอนะครับ
อยู่เพื่อกินแล้วมันจะโรคเยอะ
ครับอันนี้ก็คือคติสอนใจนะครับของพี่อธิวัฒน์นะครับขอขอบคุณมากครับ
ครับท่านผู้ชมฮะ
ครับ
เราได้ติดตามโครงการดนตรีกล่อมใจรวมถึงห้องพิเศษสองห้องในขณะเดียวกันฮะเราก็มารับฟังความคิดเห็นของ
ครับ คนไข้อ่าครับ
คนไข้ หลายคน
ครับ
ต้องบอกว่าคลายเครียดในขณะที่รอพบหมออยู่
คลายเครียดครับ ครับ
เป็นโครงการดีๆที่โรงพักระวังภัยนำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้นะฮะ
ครับ ครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วครับผมสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ